กุศลที่คุณทำมาส่งผลให้คุณจะได้รับโชคลาภแล้วหรือยังนะคะ นี่ท่านพญายมขึ้นมาพูดถึงบุญกุศลที่ทำมาทั้งเรื่องบาปและเรื่องบุญเลยนะ ถามว่าตอนนี้มีโอกาสจะได้รับโชคลาภเสี่ยงโชคหรือยัง นอกจากคุณจะทำบุญแล้วคุณยังขอพรต่อองค์เทพด้วยนะ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วยังไงเอ่ย ท่านบอกว่าให้คุณใช้ลางสังหรณ์ของคุณค่ะ โชคลาภของคุณอาจจะไม่ได้มาปุ๊บปั๊บนะ ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ สำหรับใครที่ล่อแร่แล้วหนักแล้วจริงๆอะค่ะ ครูไพ่ท่านแนะนำว่า คุณมีโอกาสจะได้รับโชคเร็วกว่าคนอื่นเขานะคะ สำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชคให้ดูจากเลขที่บ้านเลขที่อยู่อาศัยอะค่ะ ที่คุณใช้นอนบ่อยๆ หรือไม่ก็ให้จุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ